อ่า เสือ พวกมันเลวร้ายที่สุดที่คุณจะเผชิญหน้าในสนามรบได้ และถ้าผู้สั่งการบอกว่าพวกเขามีปัญหา พวกเขาน่าจะหมายถึงพวกเสือ เราติดต่อหน่วยจู่โจมชุดแรกได้ หน่วยที่สองเพิ่งออกไป และเราถูกส่งมาเพื่อติดตามพวกเขา และถ้าพวกเขาส่งเรามา นี่อาจหมายถึงสิ่งเดียว เสือ นั่นคือสิ่งที่พวกเขาพูดที่ เอช คิว ส่งผู้เชี่ยวชาญด้านไทเกอร์เข้ามา เก้าถังสำหรับสอง ไม่โทรมนานครึ่งปี เจ้านำห้าต่อสี่ แต่ฉันมีโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้า และในที่สุดก็ได้รับเหรียญตรานั้น เร็วเข้า บรูซไม่ชอบการรอคอย การล่าของเราเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ไปกันเถอะทุกคนจงตื่นตัว กองทัพอากาศกำลังโจมตีเมืองแต่จะมีพาหนะข้าศึกจำนวนมาก
เริ่มการล่า เอาละลักกี้ ดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันที่แม็กคลาวแย่งตำแหน่งนักล่าพยัคฆ์จากคุณ
อย่าตื่นเต้นเกินไปแม่คลาวนี่คือให้ตายเถอะนี่คือหน่วยจู่โจมชุดแรกของเรามันเป็นเสืองั้นเหรอ
ไม่ รู้มีขนาดตัด
และพวกเขาก็มาถึงแล้ว
โตแค่เกมเล็กๆไม่มีอะไรน่าสนใจ
ตั้งสมาธิไว้แม่คลาว
รับทราบ ตามให้ทันลักกี้ เราอยู่ในสนามยิงปืน พวกเขากำลังคิดอะไรอยู่
มีวีเคอยู่อีกที่พร้อมแล้วยิง
พวกเขาฉลาด ด้วยเลนส์ของเรา พวกเขาเป็นเป้านิ่ง คันที่สองมาแล้ว เอ้ยลักกี้เหลือให้ฉันได้ยิงบ้างได้ไหม
นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินคุณร้องขอเป้าหมาย
ให้ตายเถอะ
สะพานถูกบล็อกเราต้องอ้อมไป
มองโลกในแง่ดีหน่อยจ้าตอนนี้จะมีทางผ่าน
การมองโลกในแง่ดีคือการเตรียมตัวที่ดีสำหรับภารกิจมีทางข้ามอยู่ไม่ไกล นี่คุณเป็นหมอดูหรือเปล่าคุณรู้ได้ยังไง
<laughs> ฉันตาดี เห็นเครื่องบิน
แล้วทำไมคุณไม่เตือนเรานั่นคือศัตรู
เอ้าเหรอ
ศัตรูสิบสองนาฬิกา
เด็กๆของเรารู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรชมการยิงสุดอลังการ
รีบปิดจ็อบแล้วไปต่อเถอะ เราต้องตามให้ทันหน่วยจู่โจมที่สอง
ฉันคิดว่าพวกเขาจะเป็นคนที่เล่นไล่ตาม พวกเขาค่อนข้างอ้อม ผ่านทางข้ามของคุณ
เสือเหล่านั้นมีชื่อของเรา
อย่าเพิ่งหัวเสียเสือก็คือเสือพวกมันอันตรายอย่างไม่น่าเชื่อ
และนั่นเป็นสิ่งที่ดีฉันต้องทำลายกี่ครั้งถึงจะได้เหรียญในที่สุด
พูดถึงเหรียญของคุณอีกแล้วคุณมาที่นี่เพื่อการตกแต่งเท่านั้นเหรอ
ไม่ได้ใส่ใจสักหน่อยฉันแค่อยากจะส่งไปให้แม่ของฉันเพื่อทำให้เธอมีความสุขเข้าใจไหมเธอจะแสดงมันให้เพื่อนบ้านของ
ข่าวดีเราตามทันกลุ่มที่สอง
เสือสัตว์ร้ายมองหาจุดอ่อนลักกี้
เร็วเข้ายิงให้ผมจาก
ฮะเยี่ยมมาก
หมวดรถถังโปรดทราบ กลุ่มพันธมิตรทั้งหลายถูกทำลายตอนนี้เราอยู่เพียงลำพัง เราต้องทำภารกิจให้สำเร็จ ไปกันเถอะ ศัตรู สิบสองนาฬิกา
อย่าลืมขยับนะลักกี้ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะโจมตีที่จุดอ่อนของคุณ หรือคุณสามารถซ่อนตัวถังของคุณไว้หลังซากรถถังพวกเขาเอาชนะคุณได้ด้วยวิธีนั้นคุณมีป้อมปืนที่แข็งแกร่ง
ฉันไม่คิดว่าพวกนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายหน่วยลาดตระเวนแจ้งว่าเราจะได้เจอมากกว่าเสือพวกนี้
พวกหน่วยลาดตระเวนคงไม่รู้อะไร จะมีใครได้อีกเสือดำเหรอ
ไม่นะ นั่นไม่ใช่เสือดำ นั่นคือราชาเสือ
โอ้ยฉันไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน
คุณควรได้รับเหรียญสำหรับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน
ในที่สุด
เราไม่สามารถเจาะมันจากแดนหน้าได้มาขนาบฆ่ามันกันเถอะ
ลักกี้ด้านข้างหลังยิงจุดอ่อน
ให้ตายสิตีตะขาบของฉันพังฉันขยับไม่ได้
ลักกี้ทำอะไรพวกมันเร็วเข้าบรูซไปได้เถอะบรูซพูดอะไรสักอย่างสิ
เครื่องหมายสีเขียวแสดงว่าคุณควรยิงที่ใด พยายามค้นหาจุดอ่อนเพื่อทำความเสียหายมากกว่าปกติ
มันกำลังไหม้ <laughs> เผาไหม้อย่างสวยงาม นักล่าพยัคฆ์ <laughs> มันคือชื่ออย่างเป็นทางการของคุณนะเพื่อน